สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ครูชื่อนางสาวรัชฎาภรณ์ กลีบแก้ว หรือว่าครูหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้ครูหนึ่งไม่ได้มาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ แต่ครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มาเรียนในรายวิชาซ่อมเสริม รายวิชาซ่อมเสริมนี้นะคะ ครูหนึ่งจะให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน หรือว่าฝึกคิดเลข หรือว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่จะเอามาซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันนะคะ วันนี้ เริ่มวันแรกของภาคเรียนที่ 2 นะคะ ปีการศึกษา 2564 นะคะ เทอม 2 แล้วนะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะขอหยิบยกบัญชีคำพื้นฐานนะมา เป็นการซ่อมเสริมหรือว่าเป็นการเสริมคำให้แก่นักเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปอ่านเสริมในบัญชีคำพื้นฐานกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านไปด้วยกันเลย คุณครูจะอ่านก่อนและให้นักเรียนไปฝึกอ่านตามที่บ้านนะคะ ฝึกอ่านวันนี้มีทั้งหมด 15 คำ ถ้านักเรียนอ่านตามครู นักเรียนก็จะได้คำทั้งหมด 15 คำ แสดงว่าเราได้เรียนรู้คำใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอีก 15 คำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูอ่านก่อนแล้วก็นักเรียนค่อยไปฝึกอ่านตามกันนะคะ กฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์ กฎหมาย กฎหมาย กะตะเวที กะตะเวที กตัญญู กตัญญู กติกา กติกา อีกครั้งนะคะ กฎเกณฑ์ กฎหมาย กตะเวที กตัญญู กติกา ก้น ก้น กร กร กรม กรม กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน กรมพระปรมานุชิตชิโนรส กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ก้น กร กรม กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน กรมพระปรมานุชิตชิโนรส นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านนะ บางคำอาจจะเป็นคำใหม่ของนักเรียนนะคะ บางคำอาจจะเป็นคำที่นักเรียนเคยเจอมาแล้วนะคะ แต่ครูก็อยากหยิบยกมาเพื่อนักเรียนได้เรียนรู้กับคำแล้วก็ได้ยินเสียง หรือรู้จักคำใหม่ๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ กระจก กระจายเสียง กระเซ็น กระท่อม กระทาย กระจก กระจายเสียง กระเซ็น กระท่อม กระทาย เป็นไงบ้างคะ วันนี้ครูหยิบยกคำบัญชีคำพื้นฐานมาทั้งหมด 15 คำ เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ได้ดูได้ฟังผ่านหูผ่านตาไปนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้คำไหน ถ้าเนี่ยหมายคำว่ากระจก นักเรียนเรียนรู้อยู่แล้วว่า อ๋อ กระจกคืออะไร แต่คำว่ากระเซ็น ถ้านักเรียนไม่เข้าใจคำว่ากระเซ็นนะคะ นักเรียนสามารถไปค้นหาความหมายเพิ่มเติมจากใน Google หรือว่าในพจนานุกรมก็ได้นะคะ อย่างตัวอย่างเช่นคำว่า กตเวที กตเวที ถ้านักเรียนไม่รู้ว่ากตเวทีคืออะไร นักเรียนก็สามารถเปิดพจนานุกรมนะคะ เพื่อหาความหมายได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาซ่อมเสริมคุณครูไม่มีการบ้านนะคะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ถ้าคำไหนที่เราไม่รู้ความหมายหรือว่าเราอ่านไม่ได้นะคะ ก็ไปเปิดพจนานุกรมนะคะ เพื่อเรียนรู้ความหมาย ยิ่งนักเรียนมีคำเยอะ มีคำในคลังสมองเยอะ มีความหมายของคำเยอะๆนะคะ นักเรียนก็จะสามารถเขียนเรื่องหรือว่าแต่งกลอนได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาซ่อมเสริมคุณครูก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ